ลงไปตักอีพออีแม่เอื่อยอายชายยิ่งพี่น้องชาวบ้านโคกสะแทนของเฮานะคะ พี่น้องชาว อำเภอนาโพ นะคะ อันเป็นที่รักและเคารพเป็นอย่างสูงยิ่งผู้ค่ะขอบบุญขอบคุณคุณปทินนะคะมึกไทยสงฆ์ นะคะ ว่าจ้างกันไปตั้งแต่ปี62แม่ <laughs> ผู้ข่าวว่าโอ้ยสิมีโอกาสมีร่างกายครบ32ประการพอได้ไปล่ำพี่น้องบ้านโคกสะแทนฟังบ่เนาะว่าสันว่าเนาะแต่กับบุญหลายสายยาวเนาะแม่เนาะบุญหอดจอดถึงนะคะในที่สุดก็ได้มารวมบุญห่วมกุศลกันในมือนี้นะคะฉะนั้นแล้วบอนใด ลูกเต่าไปบ่สร้างยางบ่งามนะคะเห็ดบ่ถือเหตุกีดบ่ถือข้องบ่ได้จังใจพี่น้องก็ต้องขอกราบขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องผู้ฟังนะคะขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วกันเสียงปรบมือสวดๆให้เจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะสำหรับแรงเชียร์แรงใจที่พี่น้องจดจอเนาะนะคะอ่ะช่วงนี้บ่เป็นการเสียเวลานะคะขอเบิกตู่หมอแค้นตัว หมอแค้นผู้ขาล่อ รอ ในประเทศไทยนี่บ่มีผู้ใดทอเล่าเพราะว่าเล่าซื้อว่าหมอแค้นวิชัยประเทศอีแม่ อ่ะเบิกตัวหมอแคนหน่อยแอนแอนแอน ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อย <laughs> เล็กเล็กเล็กหน่อยแขนพระบ่เนาะ อย่าไปอำลูกอำเต้าเด้อ
แก้วแล้ว ฮักแก้วแล้ว
อ่ะนะคะนี่คือหมอลำหมอแค้นนะคะ คู่กันเนาะอาจารย์พอคำเกิงเพิ่นว่าให้หมอนี่เป่าแค้นให้อีลาหมอลำอรสานี่เป็นผู้ลำว่าสันว่าฉะนั้นแล้วมาหอดพี่หอดน้องก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิล่ำก่อนนั่นก่อนนี่เพราะว่าสิเป็นผัวเขาคือเป้าหมายเอาผัวไปขึ้นยาหมอลำนี่กับแม่นคนเนาะนะคะอรสาแสงเพชรขอน้อมกราบเอาก่อนลำก่อนที่มีชื่อว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ให้อีแม่อีพ่อเฮาฟังซะก่อนนะคะก่อนที่สองพระคุณพ่อแม่ก่อนที่สามลำลองวันที่แม่รอคอยโชคจากหันจังคอยฟังผัวเขาเนาะแม่เนาะช่วงนี้นะคะขอน้อมลำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดบ่ใดขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก่าของเฮาเนาะแม่เนาะเพื่อคิดฮอดเพื่อคิดถึงเพื่อความกตัญญูรู้คุณนะคะเฮาเกิดในพื้นแผ่นดินไทยจังแม่นเฮามีความสุขบ่ได้ลบลูกระเบิดคือประเทศอื่นๆเพิ่นฉะนั้นแล้วขอน้อมนำเอาก่อนลำที่มีชื่อว่าเกษตรทฤษฎีใหม่สักก่อนก็แล้วกันขออนุญาตเด้อแม่เด้อ พอท่านได้ฟ้อนก็อย่าเฝ้าใจฮ้อน เมื่อนี้ หมอลำมากันสามคู่คุณพี่น้อง คู่แรกคู่ขาอรสากับอาจารย์ปรีชาฟ้าทะลุ คู่ที่สองน้องยายะผลเยี่ยมลูกไส้ลาพ่วงคู่มากับคุณครูปานชนกภูกระสัง หรือว่าหมอลำพัชราแสงเพชรคู่ที่สามเกียรติยศพลเยี่ยมพ่วงคู่มากับน้องพศกรแสงเพชรเมื่อนี้สามคู่แม่พิเศษพิเศษเนาะให้ได้ทั้งวัยรุ่นวัยกลาง วัยสูงอายุวัยสูงวัยผู้สาวเก่าเนาะแม่เนาะเฮาบ่ต้องว่าผู้เฒ่าดอกมันบ่เป็นตาปันใดเอิ้นว่าผู้สาวเก่าผู้บ่าวเก่าเนาะแม่เนาะค่ะ อาเป่าหมอ <laughs> โอ้เสียงแค้นแห้งเนาะ กระแส พระราชดามารา ขอบคุณเสียงปรบมือจ้า องค์เนื้อหัว พระลาตัดไว้ เกษตรกรชาวไทย จงฟังไว้ แล้วคิดทำ โอ้ยเอาควรเหตุเอาควรทำ ตามในหลวงเป็นบอกไว้เฮาสิได้ อยู่สบายเด้โน เกษตรทฤษฎีไหม ทำตามความพอบอกไว้สิมีอยู่ดอกมีกิน ทรัพย์ในดิน สินในนาพอกล่าวจาเป็นทางแจง ลาดินบ้านใดมันแห่งจงขุดสาเอาปลาปล่อย เลี้ยงสัตว์สาขันใหญ่หน่อยงัวควายพร้อมไก่กาเอ้ย ปลูกพืชผักน้ำแม่ป้าเหลือกินส่งคนลงขายทั้งทวาย พญาผู้อยู่วัดว่าไปนำด้วย ศาสนา คงมามีวันสวยขันทำตาม โอ้ หลวงสั่ง โอ้ยฝากไปถึงแฟน ฟัง ให้มีใจยึดมันอย่ามัวขานให้มันทำน้ำพระไทยพ่อนายหลวง พอลาเป็นห่วงทุกตัวกำประชาราชเจ้านี้ก่อนความอาทร ประชากร ชาวไทยแม่นภาคใด ได้นำเยี่ยม ลาพร้อมทั้งเตรียมเอา ต่อ ประชาชนลาเช้านี้ก่อน ปอนละใดหอน ได้นำเบิ่ง โอ้ยจังแม่นสุขเลิงเลิงเกิดในดินพื้นแผ่นนี้มันดีล้นนับว่าบุญเด่นน้อง น้ำพระทัยอันเปี่ยมล้นตั้งฝนหยาดจะลงดิน ให้พืชพันธุ์ท่านยาม ให้เบ่งบาน ดอกฟูฟื ลาไทยยืนหยัดจะลงได้ ด้วยว่าน้ำพระทัย เหนือหัวเจ้าท่านสูงทรง โอ้ยทรงวางหาทุกๆมองไปมองเยี่ยมดอกลำแล้ว ประชาชนประเทศไทย บันไดตกวางแย่ได้ทรงเวเสด็จยาม น้ำพระทัย ทุกเราจังแสนงามยากสิหา แนวเทียมเขา ลากหลังภูเขาลำเนาไป ไกล ปานใดพระองค์เจ้า บ่เคยเศร้าไปจนหอดแม่นสีไม่ละอากายานบ่หวั่นไหวเดนอ ละเมื่อยกะเมื่อยตั้งแต่ส่วนละภาวรกาย น้ำระไทยบอกว่าไกล หากคือแต่งแห้งคือตาม ประชา ราชขันน้อย ยัง โอ้ยหน่วยงานใดตกวางแย่ไปนำแก่ทุกถิ่นฐาน ประชาชนประเทศไทย รวม70 กว่าล้านท่านถือว่าเลือดในอก77 จังหวัดประเทศไทยของเอาคิดบึงเอา เด้อลุงป้า จงหันมาทำเดียว ส มัคคีร่วมใจ ไทยสิได้ นอแข็งแกร่ง โอ้ยอย่าไปมัวแต่ญาติยัง ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เที่ยวตีขาด่าแต่กันเด่นนอ ละส่งกำลังแรงใจ ให้ผู้เป็น หัว กัน รักษาเขตดินแดนทหารไทยผู้ใจเด็ดตำรวจตะเวนชายแดนเพื่อหมู่เฮา ดอกทั้งไทย มาร่วมใจ ถวายพระพรชัย ทุกพระองค์จงสดใส อย่ามีใด นอกคม ละขอ จงทรงพระเจริญ หมื่นหมื่นละปี ให้ราบรื่นโอ้ยขึ้นเมื่อ อยู่ เกษมบาเดนอ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยลานา ลานา สาธุสาธุสาธุขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าหมอลำอรสาแสงเพชรพองพี่น้องชาวบ้านโคกสะแทนขอน้อมอวยพรชัยมงคลสาธุค่ะ อาผ่านลงไปเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อน้อมรำลึกถึงเพื่อล่ำถวายดวงพระวิญญาณสมเด็จพ่อรอเก่าของเฮาเนาะแม่เนาะปัดนี้หันมาตอบแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่ ประกาศขอน้ำดื่มแบบขวดจากทั้งเจ้าภาพด้วยขอบพระคุณครับ <laughs> คือสิแม่นหมอลำขอเนาะ <laughs> ขอบคุณเด้อนะคะ อีกก้อนหนึ่งอีแม่นะคะเป็นพระคุณพ่อพระคุณแม่ พระคุณอีพ่ออีแม่เฮาผู้เลี้ยงมานั่นก็คืออีพ่อเบาบ่ค่ะมึกไทยสูงแม่นบ่ เหตุบุญหาพ่อเบาดอกมือนี่เนาะนะคะ ฉะนั้นแล้วลูกเต่าเหล่าหลานของเพิ่นนำโดยคุณปทินมึกไทยสงพร้อมพี่พร้อมน้องลูกเต่าสุขูสุคนเพิ่นมีใจกตัญญูรู้คุณเพิ่นจังได้ทำมาขาขึ้นบ้านกะหลังบักไงละโอโหฐานนี่คือบารมีของพ่อของแม่นำปกป้องคุ้มครองฉะนั้นแล้วผู้ขาขอน้อมนำเอาก่อนลำที่มีชื่อว่า พระคุณพ่อแม่เพื่อตอบแทนบุญเทียนคุณคุณพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่สักวันเนาะแม่เนาะนะคะขออนุญาตเด้อลูกสาวหล่าลูกไส้หล่าผู้อยากพรนะคะเอาให้พ่อให้แม่เฮาสักวันเนาะแม่ อ่ะอดเอา <laughs> เด็กไปสักกันเด้อคนสวยอยู่ทั้งโต๊ะเก้าอี้พี่ <laughs> ลาเกิดเป็นคน กะควร กตัญญูบุญคุณทาน เวลาการมันบ่ทาคันมัวซาสิบ่ ทัน ละบุญคุณพ่อแม่นั้นมันยิ่งใหญ่กว่าภูผา หาแนวซาแนวเส สิสั่งติ่ง บ่มีใด ละยามลูกเป็นเก็บไข่ได้ดูแลน้อปาดเป่าพ่อแม่เอาลูกน้อยคันอ้อย อุ้มเข้าใส่ นม ละพ่อแม่โจมลูกน้อยเข้าใส่บอนแล้วนอนตากทั้งความห่วง ทั้งความหักได้เบิ่งแยงดอกแพงตุ่ม ลาไปทางไหนกะค่อยอุ้มเห็นหรือยุ่งบ่ได้ไต หมดหรือไอ บ่ได้ต่อยแล้วคอยอุ้มดอกอาดวี ละเรื่องของกิน ว่านี่ คันเหลือลูกยังมาเล็ม ลูกอิ่มเต็ม คันมันเหลือ เอาแก้วเกลือ พอห้องทอง ละนี่คือสอง คือเจ้า สลาใด เพื่อเฮา มีเพียงเจ้าพ่อ กับแม่ โอ้ยใหญ่ขึ้นมาให้หูแน่ ปูนคุณพ่อแม่เลี้ยงอย่าเถียงแย่งแบ่งแต่หมู ผู้ใดผัวอยู่บ้านคุณ ผู้ใดเมียอยู่บ้านพี่ให้เที่ยวแน่ แวะมายามแนวกินดี เอาติดมือมานำเสื้อผ้างามโอ้ย เอามาต่อ ละบ่แม่นสอนอภัยบาง ลำบ่เป็นแนวทาง ขั้นฟังแล้วอย่าเฝ้า นาย โอ้ยมันสีสายก่อนแก่ดูแลทานให้ทองทัน เปิดคุณพ่อแม่นั้นสิมากันน้ำตาไหล มาเหลือ ใจ บ่ได้แทนคุณโอ พ่อแม่โต ดอกเพียงกอย ละมันมีเวลาหน่อยอย่าเมาฟอย เรื่องบ่แมน โอ้ยหาโอกาสเฝ้าทดแทน กตัญญูแต่มือนี้และเดี๋ยวนี้อย่าอยู่นาน สังขารคนว่านั้นมันบ่เที่ยงเสมอไป ยากปานใด ให้พากันนออดสา อย่าปล่อยป่า ดอกลาง ลาสามีทางให้เอาได้ดูแลอุปถากหากบ่ถึงอีกเคิงร้อยขั้นสองเจ้า สิอยู่นำละยายบัญชอกจำคำเจ็บปวดสิเป็นกรรม พากันทำแต่ความดีให้ท่านใจด้วย ยามดวงสวยบาคุณทาน สิได้นำบันดาล ทางเขานั้น หมดทุกอย่าง โอ้ยบุญคุณท่านบ่ยอมวาง เดินทางไกลและไกลไปนำคุมบ่ปล่อยวาง โอกาสมีอยู่บางหันมาเบิ่งเจ้าของเอง เล่งแล้วทวนความหลัง กระทั่งถึง ทุกวันนี้ ละมีวันใดเอาทั้งบางกตัญญูบุญคุณทาน ฟังลำแล้วให้คิดอา เวลามัน นับมือจอโอ้ โอ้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  ปร เจ้า ให้ หำฮอน ปร เจ้ ให้ อ่อนอ่อนสน เด้ โอ้ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยลันนาลานา สาธุเสียงปรบมือสดๆแม่แม่เอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ อดเอาอีกก้อนเดียวแม่ก็ได้ฟ้อนดอกเนาะนะคะ อีกก้อนเดียวก็ได้ฟังหัวเขาบัดนี้วันที่แม่รอคอยวันที่แม่รอคอยเป็นจังใดเพิ่นว่า ผู้ใดกะถาลูกปีใหม่สีมาบ่นอ สงกรานต์สีมาบ่นอไอ้แน่ละลูกบ่มายามปีใหม่ปีนี้ <laughs> ผู้ลังคนเขากลับไปบ้านย่าผู้ลังคนกลับไปบ้านแม่เฒ่า ผู้พ่อผู้แม่อยู่บ้านก็ได้แต่ซองแต่คอยอะวันที่แม่รอคอยตั้งใจฟังเอาเด้อแม่เด้อฟังแล้วก็จินตนาการไปนำก่อนล่ำพี่น้องจังสีหูเข้าใจนะคะว่าภาษาสื่อสารหยังให้อีพ่ออีแม่เฮาฟังนะคะผู้เป็นลูกเป็นเต้าก็ฟังแล้วก็ไปปฏิบัติเอาสิได้เจริญหุ่งเฮืองในหน้าที่การงานของเฮากันแล้วกันค่ะ ละยืนใจลอย รอคอยท่า ที่13 เมษา บ่เห็นเจ้ากะมิดมี แต่ความหวัง แม่ยังมี ว่าต้องขอพบหน้าพุทธาหน่อยดอกแน่ นอน ลาภาพความหลังยังสะท้อนแต่เข้าก่อนละเจ้ายังเด็กตั้งแต่เข้าเจ้ายังเล็กตั้งแต่เรียนประถมต้น ละเจ้ายังวัดจักขัดหน่อยมาไล่หอมมะลิดอกบอกฮักแม่ขันทอฟ้าหาแนว เท่าแม่นบ่มี ปัจจุบันดุกมือดี เจ้าสอบผ่านจากม.ปลาย มหาลัยเจ้าเรียนจบราชการ งานทำแล้ว มีหลายแนวเจ้าทำสั่งจิตจากการนั้นต่างๆวันปี ใหม่ ลูกกะว่าคันบ่ว่างสิ มาบ้านให้แม่ แง เปิดหน้าฝน จนหน้าหนาวแล้วกะแลงมันพ้นผ่านมาหลายปี แม่นเจ้ามีความสุขหรือถูกใจ อันใดเท้า ละหูบอนโน แต่แม่รอคอยเจ้า ผมแม่ เป็น สีเทา เราเดินทาง เจ้า โอ้ยแต่แม่ตั้งตารอ มันลาไอเปียแล้วลูกลา อดมาบ้านให้แม่เห็น คำเอ้ย รถเลียนละผ่านเฮือนเฮา ใจ ของแม่พันแห่งเต้นคือลูกแม่สิมาหา เฝ้าออกมาคอย ลัดหันแม่นไทย ดอกเฮือนไก่ ลาเพิ่นไปลุ่นแกยังได้กลับคืนมา เยี่ยมพ่อแม่ โอ้ยแม่คิดเห็นตั้งแต่ ข้าวเจ้าเด็กเล็กน้อยเที่ยวอ้อยเบาอินอ้อยคำเออ ลาพวงมาลัย ลูกก็ยังได้ห้อยไหวแม่ให้ครูเห็น เป็นภาษา นอความรักอุ่นไอ นั่นเดทาว ละวันใด เงา แม่ไปเอา มา เลย วางลูกคอยขึ้นมาแงง ขันต่างเจ้า ทุกเศร้า คำ โอ้ยหูว่าแม่คิดนำทั้งยากพอพบหน้าอดมาบ้านให้ข่าวข่าว ให้แม่เห็น ให้แม่หูว่าเจ้าเป็นสาวเปล่ามีความสุขแม่สิเปิดนอคำทุกสิเล่านอน คันลาบได้ ลาพวงมาไล่น้ำใจ เจ้า แม่บ่ไปหวังเอา เพียงเห็นเจ้าคงใจเสือ ละที่12 สิงหาคม วันแม่คือมือ เหมือนตามา คันพบเจ้า โอ้ โอ้ โอ้ยคือ สิเศร้า แม่นบ่เป็นโอ้ยคือสิเศร้า แม่นบ่เป็นเด้อ เด้อ โอ้ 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 นั่นละนา นั่นละนา ขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณนะคะนี่คือเฮา